คู่ครองที่ข้ามภพข้ามชาติ เป็นความบังเอิญหรือถูกกำหนดที่ทำให้เราต้องเจอกัน มีผลมาจากอะไร ในพระไตรปิฎกและจาตุกะ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้มิใช่เรื่องบังเอิญ ทุกการพบเจอ ทุกความสัมพันธ์ล้วนมีรากฐานจากกรรมเก่าที่เคยทำร่วมกันมา บางคน เราเคยเป็นคู่รัก คู่สร้างคู่สม เคยช่วยเหลือกันทำบุญทำทาน ปล่อยสัตว์ทำสมาธิ เคยหัวเราะ เคยร้องไห้ด้วยกัน เคยผูกใจไว้ด้วยความเคารพ และความเข้าใจ บางครั้ง บุญนั้นข้ามหลายชาติ กลับมาส่งผลให้พบกันอีกครั้ง ในฐานะคู่รัก คู่ชีวิต คู่บารมี แต่บางคน เราเคยเป็นคู่เวร คู่กรรม คู่แค้น เคยทำร้ายกัน เคยทะเลาะกัน ผลกรรมจากอดีตกลับมาส่งผล บางชาติ เขาอาจเป็นศัตรู บางชาติเป็นผู้ที่ทำให้เราเรียนรู้ความอดทนและการให้อภัย มีอีกแบบ บางคู่ไม่ได้เกิดมาเป็นคู่กันตามที่กำหนด อาจจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในชาตินี้ ต้องกลับมาเจอคู่ของตัวเองที่เป็นเพศเดียวกัน นั่นเป็นเพราะคำสาบาน คำสาป หรือคำมั่นสัญญาที่เคยทำร่วมกันในอดีตชาติ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้กระทำ แรงกรรมนั้นกลับผูกให้พบกันอีกครั้ง บางคำนำมาซึ่งความรัก บางคำนำมาซึ่งความทุกข์ บางคำนำมาซึ่งบทเรียนลึกซึ้งที่สุดในชีวิต บางคู่ แม้มีลูก มีครอบครัวด้วยกัน แต่ก็ต้องแยกทาง ไม่ใช่เพราะความไม่รักกัน แต่เพราะกรรมเก่าและผลของอดีตชาติ บางสิ่งทำให้ต้องเรียนรู้บทเรียนแยกทาง บางสิ่งเพื่อให้ทั้งสองได้เติบโต เรียนรู้ตัวเอง และสร้างกรรมใหม่ที่ดี บางคู่กลับมาเป็นคู่บุญคู่บารมี ร่วมทำความดี ร่วมสร้างโลกให้สวยงาม บางคู่กลับมาเป็นบทเรียน ให้เราเข้าใจ ความรัก ความเจ็บปวด ความสุข และความทุกข์ ทุกการพบเจอจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าจะรักหรือเกลียด ทุกคนคือผู้ที่เคยมีกรรมสัมพันธ์กับเรา บางคนมาสอนให้เราเติบโต บางคนมาสอนให้เราให้อภัย บางคนมาสอนให้เราเห็นคุณค่าของความรักและความดี คำสอนสำคัญจากพระพุทธเจ้า ก่อนจะพูด ก่อนจะทำ พิจารณาให้ดี ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ล้วนส่งผลต่อชีวิตเราและผู้อื่น บางสิ่ง สร้างความดี บางสิ่ง สร้างทุกข์ บางสิ่ง ผูกเราไว้ด้วยบุญ บางสิ่ง ผูกเราไว้ด้วยกรรม บางสิ่ง ผูกเราไว้ด้วยคำสาบาน สร้างความดี ทำบุญ ทำใจให้สงบ นี่คือหนทางที่จะลดเวร ลดทุกข์ และเข้าใจความสัมพันธ์ของเรา ทั้งในชีวิตนี้และชาติ